เคยเจอลูกค้าที่ลืมคิ้วและปากเดิมของเขาไหมคะ ที่อาจารย์กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ เพื่อเป็นการ protect ตัวเอง เพื่อเป็นการทำความเข้าใจให้กับลูกค้าเพื่อผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไป มีจริง ๆนะคะ ลูกค้าที่ลืมและชินว่าสีเดิมฉันก็สวยแบบนี้แหละ โดยเฉพาะหากช่างไม่มีการเก็บรูปผลงาน before และ after ก่อนหลังทำไว้ เราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปโต้แย้งอะไรเขาได้เลยนะคะ รวมไปถึงการบันทึกประวัติการสักว่าได้มีการสักแบบไหน เทคนิคอะไร แก้ไขจุดไหนไปบ้าง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นตัวไหน สีเบอร์อะไร มีสัดส่วนการผสมอย่างไร รอบเครื่องแรงเครื่องและเข็มประเภทไหน ทั้งหมดที่อาจารย์กล่าวมานี้นะคะ เป็นตัว protect ที่ดีมากๆ หากคุณเกิดปัญหาเกิดการฟ้องร้อง หรือเกิดการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งเกิดจากการเข้าใจไม่ตรงกัน ดังนั้นนะคะสำหรับนักเรียนของอาจารย์นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าอาจารย์จะสอนถึงขั้นตอนการ consult เก็บประวัติ รวมไปถึงการถ่ายรูปก่อนและหลัง และเทคนิคการถ่ายรูปแต่งรูปให้สวยไปเลย หากเรามีความเป็นมืออาชีพเช่นนี้แล้ว เราก็จะสามารถเปิดร้านได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ช่างท่านไหนที่เปิดร้านแล้วพบปัญหาลูกค้าลืมปากลืมคิ้วเดิมของตัวเองแบบนี้อยู่ ลองนำแนวทางที่อาจารย์แนะนำในวันนี้ไปปรับใช้ที่ร้านได้เลยนะคะ แชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนช่างสักด้วยกันเองด้วยนะคะ